ฮัลโหลครับ169ลพบุรีครับ
ผม ไม่เห็นนะครับ
ว่ายังไง
รถจักรยานชนกับเด็กน้อยตายครับ
แถวบ้านนี่รถเยอะนะชนทุกวันเลยนะฮะ
ชนนะครับมันตายกันหลายคนแล้วครับ
อ๋อชนทุกวันเลยนะรถเนี่ยนะ
รถบ้านกูมันชนตายครับแล้วบ้านมึงชนกันตายไหมครับ
อืม
ครับ
ว่าไง
อันนี้กับเมียคุณนะครับ
อืมเอา น้องนี่ทะลึ่งนะเนี่ย
ขอคุยกับเมียคุณนะครับ
พี่ไม่มีเมียหรอก
คนที่พี่หัวสองหัวสองอยู่นะขอคุยเลยนะครับ
บ้านอยู่ไหนเนี่ยบ้านอยู่ไหนเนี่ย
ขับรี
บ้านอยู่อำเภออะไรเนี่ย
อำเภอเด็ดอำเภอตั้มเธอไงน้อง
อืม เห็นกล้องไหม
ตั้มหลานอึ่งลูกจีอ้วนนะมันจะไปไหม
มองเสาไฟได้เห็นกล้องไหม
เห็น
เห็นกล้องไหม
เห็น
เออจะให้ไปหาไหม
มาถูกมา
อืม ไม่มีอะไรทำแง่นวันหนึ่งเนี่ยฮะ
คุยกับพ่อกูไหม
ด่าพ่อทำไมทำอะไรให้เนี่ยฮะ ด่าทำไมฮะ
เว้ย
แล้วที่ว่าให้ไปคุยกับพ่อคุยยัง
แล้ว
แล้วพ่อซื้อให้ไหมควายอ่ะ
พ่อจะซื้อปืนให้ยิงหัวมึงน่ะ
เหรอโหโหดจังเลยอ่ะเราอ่ะ ทำไม
ซื้อปืนยิงหัวมึงครับ
เราโหดจังเลยอ่ะโอ้โห
ว่าโหดวะไม่โหดกูไปยิงดอกหัวน่ะ
โอ้โหเก่งแต่ปากวะเนี่ยถามจริงเนี่ยฮะ
เอ้ยมันแน่
อืม เอารองเท้าพี่ไปคาบก่อนไหมได้ไม่ต้องพูดมากเอาป่ะ
ไม่เอาหรอก
เอาป่ะคาบแบงเท้าเนี่ย
ภาพมาเอามาครับ
นี่เพิ่งเหยียบขี้มาเนี่ยเอาไหม
หาได้เอามาเลย
เออเราเนี่ยมันเล้าหรือเนาะโทรอยู่ได้ทั้งวันเลยเนาะ
แล้วนั่นมันแน่
15เครื่องเราโทรคนเดียวรู้ปะเนี่ยฮะ ไปไปไปคุยกับพ่อไปให้พ่อซื้อควายให้ได้มีอะไรทำไป
เขาบอกจะซื้อปืนให้ยิงหัวมึ
อื
ง
ม พ่อชื่ออะไรเนี่ย ฮะ
วัน
พ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
มาชื่อตีมันจางฮะ
แม่ล่ะ แล้วแม่ล่ะ
แม่ชื่อลิ
แม่ชื่อลิเออไปบอกไอ้ตีให้ซื้อควายให้นะรู้ป่ะ
เออ
เออแค่นี้แน่
ไม่ขัด